ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่ที่ยี่สิบสองขอาการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกเขาไปเขาแบบชาวบ,บ้านชาวบ,บ้านตอนยี่สิบตอนที่ยี่สิบเอ็ดพูดถึงพุทธานุสติกรมฐาน การเจริญพุทธานุติกรรมฐานนิบรรดา่านพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไป็นปนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนีย่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทั้งหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทําอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตาราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจะเริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสันยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึง้ธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกำมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่แปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกีจจ่ชั่วโมงถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติกมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจา้าแต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถาวายท่านที่นั่น สำหรับของที่จะไหวพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากัะน,นั้เพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกงกับน้ำพริกปลาผักต้มอะไรก็ตามปย,ย่างเท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกิงของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งวหน้าถ้ามีทูกก็จุดทูกไม่มีทูกก็ไม่ตั้งจุดกราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุธทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวระกับและน้ําแก่พระองค์แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครัโปรดให้ข้าพระเจ้าเข้าถึงวัตถิพัณฑ์ในชาตินี้เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงวิตถุภัณฑ์เมืการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพานถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกมรรมันก็เจ้าสวรรค์ไม่พรมเจาม้าพรหมนิพานไม่มีอะไรหนัก ถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุติกรรมทานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วยพุทธานุติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้ากับพระพุทธรูปน่ะนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหารจิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันตรงนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ว่ากอาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าถวายข้าพระพุทธรูปแบบนี้จนชินถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สมบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานท่านยังไง ทำมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่าถาวายข้าวถาวายหวข้าวพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสวดมนต์เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพนโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขออนอบนอ้อมคุณนวัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระหลานพระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าวาดสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็วาดต่อไปเสยเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสนังกระฉามิในใจก็นึกว่าขาพเจ้า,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 ข,า,า,าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังส,งงสนังกระฉามิขาพเจ้า,าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสนังกระฉามิขาพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยรพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามระการนี่ถ้าหากว่าแล้เท่าถ้าสวดอิติปิโสดได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญค,ค,คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยโตรงถ้าสวดด้วยความเคารพชายชานึกในใจก,ก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุติธรรมานุสติสังคานุสติโดยโตรงวงความนทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์โดยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไ,ไม่ได้สวดมนต์ตามที่ควรจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็จะนึกนในใจหรือวาดออกปากก็ได้ว่าพุทธังสนังกระฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทำม,มังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังขังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งถ้าถามว่าทําไมจากัดพระอริยสงฆ์พรานนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีนก้าวหาความดีก,กอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ถ้าจิตใจนั้ท่านมีความห่วงในการสวดมนต์แลอบูชาพระถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุตในิในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีแบบหนึ่งเขามีเทปรธรรมเทพที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะ จะเป็นพระสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทปอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่ตัาน,นอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะหลับเมไลไยปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจ ถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดีก็ฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิแต่น้อยแต่น้อยมาจิตรวมตัวถึงชายก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงชานนั้นอยู่ตอลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงชานในในในธรรม,มานุสติกรรมฐานแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยาก สำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสาในสังขานุสติสังขานุสตินี้ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนักเราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์แต่การห่วงนี้ต้องเสียทรัพย์ถินบางแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> ถตาหากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่นานท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนักบางคนมีเวลาน้อยเชา้าต้องรีบไปทํางานรอพระมาบิณฑบาตไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมุติว่าถ้ามีเวลาจะใส่บาตรให้เราตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเชา้า อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สําคัญมีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองค์นั้นน้อยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอะไรเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี้มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้าแม่บ้านแล้วพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบินาบาตรแลตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรนี้เป็นต้นจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรแต่ระสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแ้บก็เป็นจาคานุสติกรรมาฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้อานิสงส์สามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทันุระมันมากไปตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้อย่างลูกที่ใกล้ที่บูชากลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามหรือข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกําลังถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชายก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงสกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัตโยองนุพ่ปานไปด้วยเนื่งจบยะว่าคาถามหาราบที่เพยมแก่ก็ได้จะดีมากคาถามหาลาบทั้งหมดรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก,ก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนั้นแลนึกถึงพระปัจเจพระพุทธเจ้า,จาด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลาเวลาที่ตักข้าวมายาใส่ในถังก็วาที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะวถวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจาครุสติคิดจะให้เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่างสี <c> ่ <oughs> อย่างที่การมีมีลาบมีผลถ้าบรรดาเจ้าพุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวเนี่ยถ้าได้มากมากแล้วจึงมวถวายพระโดยการใส่ข้าวลำบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าปตารหารค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถิดท่านจะใช้เป็นค่าปตาหารก็ได้ถ้ายารักษาโรคก็ได้ค่าพ่อผลเพราสบายถ้าไม่มีจะใช้เที่กวซื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านเราเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไรก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่อย่าให้ลาบากตนเองใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจในึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันละสะลิงก็ได้วันละสองเสลิงวันละบาทก็ได้เท่าไรก็ได้ยำนนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะ เฉพาะที่เราเราจะไม่ได้ร้อนและก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขานุสติสิบนุสติด,ด้วยเป็นจาคานุสติด,ด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยเป็นสามอย่างแล้วต่อไปถ้าสตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวก ท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะย่อกันนะ <c oughs> เรื่องข้าวทึกว่าไม่มีเลยนั่นไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาจจะมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาททมเด็จเหัวให้ตั้งขึ้นเมื่อศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระที่หมู่บ้านหลายหลาหมู่ร่วมกัน ไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุยป่ามีโคเผื่อยกมันเอาข้าวไปแจกคนถังดีใจกับตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท่างสบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอกน้ำตาไหลดีใจนึกไปถึงถึงก็ออกปากเพราว่าผมเนี่ยสองเดือนแลครับไม่เห็นไม่ข้าวเลย อย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นธุรกันดารก็ดีแจกเสื้อผ้านักเรียนในถิ่นธุรกันดารก็ดีช่วยการศดกษสาอุปกรณ์การศึกษายก็ดีให้การสงเคราะห์คนจนก็ดีทำมาแล้วตั้งปีศ4 2521 ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นแลน้วหนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็น ก็รวมความว่าท่านประเภทนี้เป็นโรคประสาทเสียสัญญาวิปริตจิตเป็นบ้าเขาทำแล้วก็ยังมองไม่เห็นย่กเตือนมาบางบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันใหญความตามท้ายเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผีแล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมาหยาบคายแล้วก็เลวสามมาก นี่เราพูดเรื่องธรรมะนะมาว่าจันนี้จะสะดุดใจจะด้จำกันไว้ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนเพราะว่ากันว่กคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่จะกินยังไม่มีเลยถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไง เพราะประสงค์ต้มีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาเท่นพุทธบริษัทก็ทํากันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมาเขือสักต้นหนึ่งรือพักแฟงแต่น้ําเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตาม ว่าต้นและสองต้นจะประเภทไหนก็ตามให้ต้นและสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ทุกวันต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องรดน้ำเราต้องพรูดินแล้วต้องใส่ปุ๋ยเนื้อที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ย อย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกเพื่อถวายพระเห็นทุกวันก็นึกว่า,าปลูกเพื่อถวายพระอย่างนี้เป็นสังขานุติกรรมฐานรวมความว่าสังขานุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึง่งบรรดาเทนพุทธบริษัท ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำและต้องคิดถึงใจเยืสบายอย่างนี้เที่ยวมีชาใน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 สังขานุติกรมฐา,านตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในนุสติถ้าว่าท่านทำเป,ไปำ็นประจําชานี้ลลมารุกไม่ได้ ถ้าถามตอบจะถามบอกว่าก็ทําบาปไปเยอะทำไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิตาที่บําบตดท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระแล้วไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทําบุญนระการทั้งปวง แต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเปนเิวดาบนสวรรค์ชั้นดาวปเดืองปรติวโลกได้ฟังเทศเจากพระเจ้าจบ,บ,รรจบเดียวในสมัยที่เป็นิเทวดาได้ประสดาบันคนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลยแล้วก็โลกภพขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อ รวมความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องท่งศินและกำหนดสิบให้บริสุทธิ์แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็แค่สินห้าถ้าควบกำหนดสิบได้ก็ครบเลยอาตมาคิดว่าครบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอน ก็จะตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบมันปฏิบัติในสินไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานสินไม่รู้จะขอสินจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกลความจริงเรื่องสินนิมันดาที่พระธบรัตัทไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บานคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็มีพระแล้วั้งสามองค์คือพระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ที่ท่านึกถึงอยู่ทุกวันนี่นแะแม่นอนที่สุดพระที่มีลมให้ใจเขาออกแต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์เฉช้ก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพรก็ได้ บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอาเดียเจ้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นนอนจริงๆก็คือพระในใจของท่าน,ใ,นใจของท่านเวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุปที่บัยของท่านศีลไม่แค่ศีลจริงๆไม่มีแค่สมาทานศีลอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้ เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ประพฤติผิดในกรรมเราจะไม่พูดมุสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดโยุยงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่ดื่มสุราได้มีไรไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดมาเป็นสมบัติเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่น เราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าแด็กกมบดสิ์เอาวงแคบแคบทานี้ก่อนเพียงเท่านี้ถ้าท่านทําได้จริงสิงนมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่อว่าการถึงคนที่มีความจําเป็นต้องทาบาปก็มีญาติโยมพระตริษัทมากท่าน ที่มาเจริญระกรรมฐานที่วัดทําได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญ,ญานไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรทมโลกได้ไปเที่ยวนิพานได้แล้วนิพานเขา,าไปเที่ยวไม่ได้ไปเรื่องคนนั้นคนใดยหนหาแน่นดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพานนิพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเข้าประโสดาวันจึงเข้าเขตนิพานได้ เอาเฉพาะเวลาที่เขาทากันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนเราขัดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสําหรับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่จะเรียนกรรมฐานก็เหมือนกันเวลาไหนจิตสะอาดที่สุดเวลานั้นไปถึงเขตี่ผ่านได้กลับลงมาม,ามันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิต เวลาจะไปช่อเวลาเล็กน้อยนี้นิดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นี่นพพานนะไปได้ไม่เป็นไรก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาแทพุทธบริษัทั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาณางสามรายการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงเช่น,น,นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่า,มาแมลง บางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพอย่างนี้ก็ยังสมาทานสีลได้เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทํำในการประกอบอาชีพมัเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั่นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด คิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาดแล้วก็ลืมบาปที่ทํามาแล้วาจะย้ดีที่สดุดเวลาบูชาพระนสมนเสร็จตอนนั้นเราทิศสงศนให้กับบรรดานสัตว์ทั้งหลายที่ข้ามาแล้วว่าขอให้เธอจะมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่เราทั้ง ั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพานเท่านี้ธรรมดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบาและอย่าลืมวม่าเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังหรือจ่ายของอยังจะปลูกต้นไม้ได้ปลูกมะเขือพลิกถวายพระสงฆ์เวลาลดน้ําสดวิาทะยอยแล้วก็ถามหาราบโดยทาอย่างนี้เป็นปกติไม่ช้าในกายหาผักข้าปลาค่าสัตว์จะไม่มีกับท่าน เพราะอะไรเพราะทรัพย์สินของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทาอย่างนั้นสามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวใ้แบบสบสายๆอรราบ,บรรดาแทพุุธบริษัททหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยกายรปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอยืนยันกับบรรดาแทพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามี่กล่าวมาแล้วอรราบ,บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบพิตรแก้ว รีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดเลแลนี่บรรดาเตนพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์คุณผลยงมีแดบรรดาเานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี